วิธีที่หนึ่งนะคะ ตั้งน้ำนะคะ คือเกลือใส่ลงไปเล็กน้อย เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้ใส่เส้นลงไปเลยนะคะ เรายีเส้นก่อนนะคะ เส้นเขาจะมาเป็นก้อนๆนะคะ เราจะยีเส้นแล้วก็ใส่ลงไปเลย เขาบอกว่าใส่ลงไปเลยนะ ไม่ได้รอให้น้ำเดือด เสร็จแล้วเราก็จะ เร่งไฟรอให้เขาเดือดนะคะ รอให้เขาเดือดเลย เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้ใส่น้ำส้มสายชูลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็รอให้เขาเดือดแล้วก็ สุกเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวพอให้เขาเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึง ถ้าเขาเดือดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาขึ้นเลย แล้วมาใส่น้ำเย็นนะคะ เราก็จะนำเส้นมาใส่น้ำเย็น นะคะ นี่ ใส่น้ำเย็นเสร็จแล้วเราก็จะเทออก เรา ผ่านน้ำเย็นแล้วเรียบร้อย ก็จะใส่ น้ำมันนะคะ น้ำมันกระเทียมเจียวใส่ลงไป แล้วก็อีกวิธีหนึ่งดั้งเดิมเลยที่เคยทำนะคะ ก็คือ ใส่ลงไปในน้ำร้อน ประมาณยี่สิบถึงสามสิบวินาทีนะคะ จนเส้นเขาสุกนะคะ วิธีดั้งเดิมที่ คนขายทั่วๆไปเขาทำกันเนาะ แล้วก็ครัวกะถินก็ทำแบบนี้นะคะ รอให้เส้นเขาสุกใส สุกแล้วนะคะ เราก็จะนำขึ้น นำขึ้นไป แล้วก็นำไปผ่านน้ำร้อน เอ้ยผ่านผ่านน้ำเย็น เหมือนเดิม นะคะ ผ่านน้ำเย็นเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ นำขึ้นเหมือนเดิมนะคะ คราวนี้ดูนะคะว่าเส้นเขาจะมีความแตกต่างกันไหมอย่างไรนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเหมือนเดิม เอาละค่ะ ในระหว่าง สองชามนี้นะคะ บะหมี่นะคะ เราก็จะมาดูว่าอันนี้คืออันที่ต้มแบบพิเศษนะคะ ที่เราไปดูในคลิปมานะคะ ใน YouTube มา ช่องนี้นะคือเขามีดราม่ามากเลยนะคะ เหมือนกับว่าเขาไปดูมาจากต่างประเทศนะคะ เป็นประเทศทางทางที่เขาถนัดเรื่องในเรื่องเส้นนะ มีงานวิจัยมาด้วยนะ เขาบอกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ส่วนคนที่ เอ่อคือไม่ได้ดูเหมือนเขานะ ก็จะบอกว่าเขาทำไม่เป็นนะคะ เพราะว่าใส่เส้นตอนที่น้ำยังไม่เดือดนะคะ ก็จะทำให้เส้น อ่ามันเปื่อยนะคะ ก็ดูนะคะว่ามันเปื่อยจริงไหม เส้นก็มีความเหนียวนุ่มนะคะ เพื่อนๆเหนียวนุ่มอยู่นะ ไม่ขาดนะคะ นี่ไม่ขาดนะ อืม ไม่ขาดนะคะ แล้วก็มีความนุ่มนะคะ มีความนุ่ม โอเค ทีนี้มาดูว่าอันนี้สูตรที่เราทำเป็นประจำนะคะ เป็นประจำเลย มาดูกัน ดิฉันก็ว่ามันคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าคือ อันนี้มันมันจะไม่นุ่มเท่ากับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนอีกครั้งนึง ตัวนี้จะมีความหนึบๆมากกว่านะคะเพื่อนๆนะ อืม คือตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ มันเข้าเส้นนะคะ คือน้ำเอ่อน้ำมันน้ำน้ำอะไรต่างๆเนี่ย คือเส้นเขาจะมีความยืดหยุ่นนะคะ มีความนุ่มจริงๆค่ะเพื่อนๆนะคะ ลองทำดูนะคะ ถ้าเกิดเราทำทานเองนะคะ เราจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆนะ โอเคเลยนะคะ ส่วนที่ว่าเดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็นแล้วออกมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะคะ สองอย่างนี้เอาเข้าตู้เย็น หลังจากที่เข้าตู้เย็นกลับมาจะเป็นอย่างไรนะคะ พบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งจ้าค่ะ ทีนี้ บะหมี่ที่เราเอาใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ มีเหลืออยู่แค่นี้นะคะ จากที่ว่าก้อนใหญ่ๆเนาะ โดนขโมยกินไปซะแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมดูนะคะว่า หลังจากที่เราใส่ตู้เย็นแล้วนะคะ สองชนิดนี้เรามาชิมดู จะเป็นยังไง เส้นยังเหนียวอยู่นะคะ ไม่ได้ขาดนะคะ มีความนุ่มนะคะ มีความนุ่ม ยังหอม อันนี้เป็นแบบ อันนี้เป็นแบบดั้งเดิมเนาะ เป็นแบบดั้งเดิมเส้นเขาจะติดติดกันหน่อยนะคะ อืม อันนี้เป็นแบบดั้งเดิมนะคะ ที่ลวกน้ำร้อนธรรมดานะคะ ตัวนี้เนาะ เส้นเขาจะมีความที่ติดกันนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวชิมดูนะคะ นุ่มๆเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นแบบ ที่ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ เส้นเขาก็จะแยกจากกันง่ายนะคะ ไม่เหนียวติดกันเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะนุ่มกว่านะคะ แบบแบบใส่น้ำส้มสายชูจะนุ่มกว่านะคะ นุ่มกว่าเส้นไม่ติดกัน แต่แบบดั้งเดิม ถ้าทิ้งไปนานๆ เส้นก็จะเกาะกันเป็นก้อนนะคะ แต่ความอร่อยเท่าๆกันนะคะ ขึ้นอยู่ดังนั้นก็คือสรุปได้ว่า ขึ้นอยู่กับเส้นบะหมี่ที่เรายี่ห้อที่เราเลือกมานะคะ แล้วกรรมวิธีก็ไม่ได้ไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ความยุ่งยากก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีน้ำส้มสายชูนะคะ เพื่อนๆก็จะ ไม่ได้นะคะ ตัวนี้ก็มาทำเป็นวิธีนี้แทนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำกินใหม่ๆ เราก็ทำวิธีนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ดราม่านะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปรุงบะหมี่ของเราดีกว่านะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนแล้วก็ทำอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ